ฟลักซ์ของสนามแม่เหล็ก มีขั้วแม่เหล็กเหนือ มีขั้วแม่เหล็กใต้ สนามแม่เหล็กชี้จากเหนือไปหาใต้ สนามแม่เหล็กชี้จากเหนือไปหาใต้ มีกระดาษแผ่นหนึ่งไปรองไว้ที่นี่ มองในทิศนี้ จะเห็นกระดาษแผ่นนี้ เป็นแบบนี้ มีสนามแม่เหล็กทะลุเป็นกากบาท ความเข้มสนามแม่เหล็กคือ B พื้นที่หน้าตัดคือ A นะครับ เราจะได้ว่า flux จะเท่ากับ B dot A flux จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่ขนาดของ B กับขนาดของ A มีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือมุม flux จะมีค่าเท่ากับ B A cos ของ theta theta คือมุมที่ B กับ A ทำกัน ดังนี้ สนามแม่เหล็กชี้จากเหนือไปหาใต้ เรามีพื้นที่หน้าตัด A เอาไปวางไว้แบบนี้ A ที่เราเคยเรียนมันเป็นสเกลาร์คราวนี้ A เป็นเวกเตอร์นะครับ หันหน้าไปทางไหน A ชี้ไปทางนั้นนั้นนะครับ B ชี้ทางไหนครับ B ชี้ทางด้านนี้ ทำมุมกันเท่าไหร่ ทำมุมกันเซตา นี่คือเซตาที่ B กับ A ทำกันนะครับ จะได้ว่า จะได้ว่า flux จะเท่ากับ B A cos ของเซตา B A cos ของเซตาอันนี้คือ flux นะ